มาที่เรื่องที่กำลังโอ้โหเป็นข่าวครึกโครมเลย นะครับ เรื่องของ M-FLOW M-FLOW นะครับคือตอนแรกผมก็งงๆอยู่นะฮะ เวลาขับรถไปที่ทางด่วนธัญบุรีหรือผ่านอะไรเนี่ย ถ้าเป็น M-Pass นะครับ คือผ่านแล้วมันต้องมีเรียกว่าต้องหักเงินจากการ์ดใช่ไหมครับหน้าจอก็จะยิงหักเงินไปเรื่อยๆนะครับหมายก็กระโดดขึ้นรถก็ผ่านไปแต่ผมไม่ได้ใช้แต่ผมใช้เงินสด แต่พอผม ผ่านไปมันมีเรื่องของ M-FLOW ด้วยผมก็งงๆคือไอ้ตอนแรกก็จะหาว่า M-FLOW มันคืออะไรก็ไม่ค่อยมีอยู่หรอกก็ไป หาข้อมูล จนมันเป็นประเด็นข่าว นะครับว่า M-FLOW นั้นนะครับมีปัญหาเรื่องของการ ค่าปรับแพง <laughs> ไม่จ่ายค่าปรับ30 บาทเอาไม่จ่ายค่าผ่านทาง30 บาท มันมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นค่านั่นค่านั่นลำมานะครับรวมไปถึง ไม่ปฏิบัติตามนะครับมีค่าปรับสูงสุดถึง 5,000 บาทอีกกลายเป็นประเด็นที่บอกเฮ้ยปรับหรือปล้นอ้าวละครับ M-FLOW เดี๋ยวมาดูเรื่องราวเนื้อหาข้อมูลข่าวสารกันละ ระบบ M-FLOW คืออะไร ระบบ M-FLOW เป็นระบบจัดเก็บค่าผ่านทางด่วนอัตโนมัติโดยไม่มีไม้กั้น นะโดยไม้กั้นเอาออกไป แต่ถ้า M-Pass เนี่ยมันยังมีไม้กั้นอยู่ใช่ไหมฮะมันก็กระดกไปทีคันทีคันทีคัน แต่ถ้าเป็น M-FLOW ปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีไม้กั้น ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนทางด่วนและก็มอเตอร์เวย์โดยใช้เทคโนโลยีระบบ AI เข้ามาพัฒนาระบบจัดเก็บค่าผ่านทางด้วยการใช้กล้องบันทึกภาพป้ายทะเบียนรถ โดยเทคโนโลยี digital video tolling แทนการเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติระบบไม้กั้นหรือ e-pass M-Pass หรือ M-Pass ไม้กระดกถ้า M-FLOW นี่ไปเลยไม่ต้องมีไม้มาขวาง เขาบอกว่าระบบนี้ นะครับก็จะทำให้ ช่วยระบายรถได้ถึง 2,000 ถึง 2,500 คันต่อชั่วโมง นะครับและก็จะเร็วขึ้นกว่าระบบเดิมถึง 5 เท่า แล้วก็มีการรับรองการใช้งานกับรถยนต์ทุกประเภทที่ได้รับการอนุญาตให้วิ่งบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือทางพิเศษ ตั้งแต่รถ6ล้อ รถ4ล้อแล้วก็มากกว่า6ล้อ นะครับโดยชำระค่าธรรมเนียมผ่านวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หลังการใช้บริการหรือระบบ Postpay ทั้งระบบชำระเป็นรายครั้งหรือตามรอบบิล รวมไปถึงการชำระผ่านเว็บไซต์หรือ mobile application ของ M-FLOW ตลอดจนการชำระเงินด้วยระบบ QR Code และการชำระผ่านระบบตัดเงินอัตโนมัติอันนี้คือ M-FLOW นะครับที่ทางด้านของกระทรวงคมนาคมนั้น ได้นำมาใช้กับ ทางด่วน นะครับในปี 64 นะฮะผู้ใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 กรมทางหลวงได้ใช้ที่ด่านทับช้างและก็ด่านธัญบุรี นะครับเพื่อให้ ประชาชนนั้นได้ใช้ระบบ M-FLOW โอเค คือ ผมก็เห็นอยู่นะทีนี้ ใจหนึ่งเอ๊ะเราจะเข้าไหม นะเนี่ยใจหนึ่งเอ๊ะ ทำไมถึง M เป็น M-FLOW เอ้ามันก็มีทั้งM-Pass ก็มี M-FLOW ก็มี เงินสดก็มี ทีนี้รถมันเยอะพอรถเยอะปั๊บไอ้ M-FLOW มันว่าง ครั้งแรกจริงๆเลยเนี่ยผมก็ไม่รู้นะตอนที่เจอครั้งแรกเอ๊ะมันคืออะไรวะ ถามเอ๊ะมันเป็นอะไรวะนี่เราจะเข้าดีไหมทำไมเขาไม่เข้าเอ๊ะบางคนก็เข้า ไอเราก็ไม่แน่ใจเพราะหนึ่งเราไม่ได้ใช้บัตร เลย M-Pass นะเพราะเราก็เข้าใจเรามีความรู้สึกในตัวเองว่าเอ๊ะ เมื่อมันเป็นช่องทางพิเศษแบบนี้มันต้องมีมาตรการพิเศษอะไรนะถึงจะผ่านไปได้อย่าง M-Pass นี่นะมันไม้กระดกใช่ไหมมันก็ยิงผ่านในระบบเราเข้าใจ แต่ M-FLOW เนี่ยผมก็ยังแต่ก็มองอยู่เอ๊ะไม่มีไม้ แต่ก็ไม่เข้าไป นะ พอวิ่งเหยียบไปนะเบี่ยงไปทางเงินสดดีกว่าเพราะหนึ่งด้วยความที่เรามันต้องมีมาตรการพิเศษอะไร นะแต่ทีนี้บางคนท่านผู้ฟังครับบางคนเขาไม่รู้ หรือไม่เข้าใจว่าไอ้ M-FLOW เนี่ย นะมันเป็นอย่างไรก็ผ่านเข้าไปเฉยเลย นะ พอผ่านเข้าไปเฉยท่านผู้ฟังครับและที่สำคัญก็คือว่าเมื่อคุณยังไม่ได้เป็นสมาชิก ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกนี่นะฮะ คุณก็จะมีปัญหาเรื่องของการไม่ชำระ ค่า ผ่านด่วนค่าผ่าน นะก็เลยมีปัญหา นะครับมีปัญหาของการที่บอกว่าเอาละครับ ถ้าใครไม่ชำระค่าบริการ นะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ M-FLOW ไทย ไทยคอมหรือแอปพลิเคชัน M-FLOW เพื่อดำเนินการไป ชำระหรือสมัครเป็นสมาชิกเลย จะได้มีการหักผ่านระบบ แต่ที่นี้ ท่านผู้ฟัง ก็มีบางคนก็ไม่ได้ปฏิบัติตามนิสัยคนไทยอยู่แล้ว <laughs> นิสัยคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่ปฏิบัติตาม นะทีนี้ พอไม่ได้ชำระไปใน2 วัน นะฮะนับแต่ท่านผ่านช่องทาง M-FLOW 2 วันนะ ปรากฏว่า ท่าน ก็จะมี มาตรการที่ต้องชำระค่าปรับที่มัน มีวิธีคิดที่มัน พิสดารมากยิ่งขึ้นนะมันไม่พิสดารแต่เดี๋ยวมาชี้แจงว่าเขายกตัวอย่างว่า กรณีใช้บริการ 13 นาฬิกาบ่ายโมงของวันที่ 1 มกราคม นะครับถ้าผ่านด่านเนี่ย คิดเป็นเงิน30 บาท ต้องชำระดังกล่าวภายในวันที่ 23ภายในเวลา 5:59 ของวันที่ 3 คือครบ2 วัน หากพ้นเวลาดังกล่าวแล้ว แต่ไม่เกิน12 วันเนี่ย นะพ้น2แต่ไม่เกิน12จะต้องชำระค่าผ่านทางที่ใช้จริงและค่าเสียหาย10 เท่า รวมเป็นเงิน330 บาทเอาละครับท่านผู้ชม ก็แปลว่าเกินวันที่2เนี่ยท่านต้องชำระ นะ2 ยอดยอดแรก30 บาท คือค่าผ่านด่านที่ต้องจ่ายจริง อันที่2ค่าเสียหาย10 เท่า นะก็คือ30คูณด้วย100ก็เป็น300บวกอีก30ก็เป็น330 บาทเห็นไหม <laughs> นี่ไง ค่านี่คือค่าเสียหาย ไม่ได้ คุณไม่จ่ายเป็น2 วันมันมีค่าเสียหายไม่ใช่ค่าดอกเบี้ยนะ ค่าเสียหาย10 เท่า เอาแล้ว ดีมาว่ากันทีหลังเอาเนื้อข่าวก่อนมาว่ากันทีหลังสวัสดีท่านทิ้งด้วยจากสปป.ลาวด้วยนะครับและกรณีที่ท่านชำระนะครับหลัง12 วัน นะวันที่13เป็นต้นไป2 วันแรกนี่ ไม่คิดนะ2 วันแรก30 บาทแต่ต้องเข้าไประบบที่ ไปชำระค่าธรรมเนียมหรือสมัครเป็นสมาชิกให้เรียบร้อย พอวันที่3ไม่ชำระปั๊บ คุณต้องจ่าย330 บาท2 ยอดคือ30 บาทบวกค่าเท่า ค่าเสียหาย10 เท่าก็คือ300 บาทเป็น340 บาททีนี้เลยไปวันที่13นะพอวันที่13ปั๊บคุณต้องชำระค่าปรับอีก200 บาท นะ ใน โทษฝ่าฝืนตามพรบจราจรพรบทางหลวงพ.ศ. 2535 นะครับตั้งแต่ ปรับสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท เอาละครับ ทีนี้จาก30 บาทนะครับท่านก็ต้องชำระค่าปรับ นะครับกรณีนี้โทษปรับสูงสุด 5,000 บาทนะครับซึ่งเป็นการเรียกปรับ สูงสุดนะ ท่านต้องชำระค่าปรับ 5,530 บาทโอ้โห โอ้ โอ้ จาก30 บาทนะ สุดยอดไหมอันนี้คือ 5,000 บาทเป็นค่าปรับสูงสุดยอดค่าปรับสูงสุดแต่ต่ำสุด200 ถึง 500 บาทดังนั้นถ้าท่านค้าง30 บาทภายในระยะเวลา13 วัน คุณต้องชำระค่าปรับสูงสุด ที่เป็นไปได้ตามข้อกฎหมาย ก็คือ 5,530 บาทอันนี้คือสูงสุดไฮ <laughs> สูงสุด <laughs> สบายดีครับสบายดีคุณจริง กลายเป็นโอ้โหคราวนี้ กระสือกระแสดราม่าเกิดขึ้นทันทีว่าโอ้โหตกลงนะเนี่ยจะปรับหรือจะปล้นกัน ขนาดนี้เชียวหรือ นะ13 วันคุณเล่นขนาดนี้เชียวหรือ <laughs> นะปรากฏว่าท่านผู้ฟังครับโอ้โห นะครับกรมทางหลวงออกมาชี้แจงเลยก็บอกแล้วเตือนแล้ว คือการใช้ก็มีการบอกว่ากรมทางหลวงคุณได้ประชาสัมพันธ์เรื่องของระบบ M-FLOW ดีหรืออย่างประชาชนเข้าใจไหมผู้ขับขี่เข้าใจหรือไม่ว่าระบบ M-FLOW ของคุณนั้นเป็นอย่างไร เพราะระบบที่คุณใช้ นะครับถือว่าเป็นเรื่องของการใช้ เรียกว่าประกาศ ถือสถานะเป็นกฎอย่างหนึ่ง สถานะที่ออก นะครับเป็น ใช้กฎหมายนะครับตามพรบทางหลวงซึ่งเป็นกฎหมายตัวแม่ นะครับก็มีกฎแล้วก็มีประกาศตามมาทีนี้ประกาศตามมาปั๊บท่านผู้ฟังครับตรงนี้มันกระทบต่อประชาชนผู้ใช้บริการ ก็ถามว่าคุณมีการประชาสัมพันธ์ดีไหม มีการให้ข้อมูลข่าวสารนะนะ M-FLOW เป็นยังไงนะคุณได้ประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจนไหมนะครับประชาชนหรือผู้ที่ใช้รถจะได้รู้ว่าอ๋อ M-FLOW คืออะไร M-FLOW คือคุณต้อง ผ่านไปได้ แต่ภายใน2 วันคุณต้องดำเนินการชำระ ค่า ผ่านทางแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกเพื่อมีการ หักลบ โดยระบบใดระบบหนึ่งที่ทางด้านของ M-FLOW นั้นกำหนด เงื่อนไขกติกาเอาไว้แต่ทีนี้ต้องเข้าใจว่าคือ พอประชาชนไม่ทราบไม่เข้าใจ กลายเป็นว่าภาระของการต้องมาพิสูจน์ ภาระของการต้องชดใช้เรื่องของค่าปรับจำนวนมากขนาดนี้นะครับอยู่ที่ประชาชนก็เกิดเป็นกระแสที่โอ้โหตอนนี้ นะฮะก็เลย ก็ต้องดูว่า <laughs> นอกจากปรับ10 เท่าแล้วเอ้าเขาบอกว่าทีนี้มันมีปัญหาแต่ว่าอ้าวทำไมคุณไม่เล่นมาตราที่เรื่องของพรบทางหลวงตั้งแต่วันที่3ถ้าจับ2 วันคุณไม่ชำระทำไม คุณไม่ดำเนินการไปเลยล่ะทำไมคุณจะต้องมี ค่าใช้จ่าย นะครับอาจจะมีค่าเสียหายนอกจากค่าเสียหายเรามีค่าปรับตามมาอีกนะครับมันเป็นหลายกระทอกเหลือเกินล่ะ กลายเป็นประเด็นที่กรมทางหลวงเองก็เลยมีการออกมาประชาสัมพันธ์บอกว่าจะแก้ปัญหายังไงเพราะมันโดนหลายคน ดีดี ดีชอบบุญนะฮะไม่กล้าเข้า ที่แรกลังเลอยู่นะถ้าเราเข้าไปปั๊บเนี่ย แล้วเราก็ไม่ได้ติดตามข้อมูลของ การลงทะเบียนหรือการชำระผ่านทาง M-FLOW D นะครับกลายเป็นว่าผ่านไป 14-15 วันนั้นเป็นเดือนปั๊บโอ้โห ผมไม่ต้องไปชำระเสียค่าปรับ 5,330 บาทหรือเปล่า นี่กลายเป็นประเด็นที่หนึ่งคือว่าเหมือนการประกาศใช้กฎหมายหรือการประกาศใช้ข้อบังคับประกาศอะไรนั้นมันเหมือนกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำไมไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้มันชัดเจน นะครับสื่อมีเข้าไปกับแอปพลิเคชัน TikTok ก็มี Instagram YouTube อะไร พูดง่ายๆคือประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ ให้เขารู้ว่าอ๋อจะเข้า M-FLOW นั้นจะต้องมีวิธีปฏิบัติอย่างเพราะ M-Pass เนี่ยทุกคนรู้แล้วว่า M-Pass คืออะไร M-Pass คืออะไรทุกคนรู้เข้าใจ แต่ M-FLOW นี่นะฮะ